สวัสดีครับ สบายดีไหมครับทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปที่อ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็จะทำปลาเผา แล้วก็ไก่ย่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวนะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้คือเขาหลวงนะครับ ของสุโขทัย เดี๋ยวจะให้ดูวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนเนาะ วันนี้ถ้าได้ขึ้นบนเขาหลวงนะครับ เจอหมอกเยอะแน่นอนเลย แต่เราไม่ทันครับ ตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้ว วิวสวยมากนะครับ อันนี้เขาหลวงนะครับ ที่สุโขทัยครับ บรรยากาศดีมากครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ รอแป๊บ เดี๋ยวจะได้เห็นเวลาผมจะทำไก่ย่างแล้วก็ปลาเผานะครับ ใครอยากกินมาได้เลยครับ ท่าดินแดงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวที่สวยงามนะครับ จะถึงแล้วนะครับ นี่ สวยมากนะครับ คนเยอะด้วยวันนี้ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่เขากำลังจะมาพอดี เราต้องให้เขาไปก่อนนะครับ เพราะเราเป็นคนใจดี <laughs> โอเค นี่ เราต้องหาที่จอดแล้วก็จะทำปลาเผาไก่ย่าง บรรยากาศวันนี้คือดีมากเลยครับ มีคนเยอะมากครับวันนี้ เพราะผมคิดว่าบรรยากาศก็ดีแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย ผมยังหาที่จอดไม่ได้เลยครับ คนเยอะมาก เราจะหาที่จอดได้ไหมเนี่ย มีวัยรุ่นด้วย วัยรุ่นเหมือนเราอ่ะ โอ้โห ตั้งแต่ผมมาที่นี่ อันนี้รอบแรกที่มีคนเยอะขนาดนี้นะครับ เยอะมาก มากันแบบครอบครัว ถึงแล้วนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับ เต็มเลยครับวันนี้ สวยมากนะครับ มีคนเยอะด้วยครับ เปิดเพลงภาษาไทยครับ เมื่อก่อนไม่มีคนเยอะแบบนี้ครับ แต่วันนี้คนเยอะมากครับรอบนี้ เดซี่ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ตอนนี้หิวมาก จะรีบทำไก่ย่างแล้วก็ปลาเผาครับ กำลังจะทำไก่ย่างครับ ปลาเผาเสร็จแล้วครับ บรรยากาศดีมาก หมามาแล้วด้วย ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวให้กิน ปลาเผาเสร็จแล้วนะครับ นี่น่ากินไหมครับ แต่ไก่ยังไม่เสร็จเลยครับ เวลากินปลาต้องทำแบบนี้นะครับ ใส่น้ำจิ้มบนปลา ਇਹ ਮੱਛੀ ਖਾਣੇ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਨਾਲ ਇਹ ਸਲਾਦ ਦਾ ਪੱਤਾ ਉੱਤੇ ਪਾਇਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੰਜਾਲ ਨਹੀਂ ਪਾਈਦਾ ਮੱਛੀ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਜਾਲ ਪਾਉਣਾ। ਇਹ ਮੱਛਲੀ ਫਿਸ਼ ਰੈਡੀ ਹੈ, ਸਹੀ। ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੂੰਹ ਹੈ। ਆਹਾ ਹਾ, ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ। อร่อยมากเลยครับ ไก่ย่างของเราใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่เขาก็นั่งรออยู่ ਇਹ ਬੁਲੀ ਕੁਲਟਰੀ ਵੀ ਨਾਲ ਰੱਖੇ ਵਾ ਰਾਖੀ ਮੇਰਾ। ਉਹ ਮਿਲ ਗਏ ਨੇ। ตอนเรามาคนอยู่นี่เต็มเลยครับ ดูตอนนี้ไม่มีใครอยู่ เรานั่นแหละคนสุดท้ายกำลังจะกลับบ้านครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ